รวมมิตรคีย์บอร์ดสี two-tone ถูใจจากแบรนด์ NUBWO ครับผมมีรุ่นอะไรบ้างคลิปนี้มาดูกันเลยฮะ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ NUBWO X Official นะครับผมสำหรับวันนี้นะผมได้รวบรวมคีย์บอร์ดที่เป็นสีที่แบบว่ามีความเป็น two-tone จากแบรนด์ NUBWO มาให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าคีย์บอร์ดที่เป็นสีแบบ two-tone จาก NUBWO เนี่ยถือว่าทำมาน้อยมากๆเลยซึ่งรุ่นที่ผมหยิบมาในวันนี้นะผมเป็นรุ่นทั้งหมดที่ NUBWO ทำออกมาแล้วนะ <laughs> มีทั้งหมด 3 รุ่นด้วยกันเลยนะครับผมซึ่งวันนี้นะเราก็จะมาพูดถึงสีสันของมันทั้ง 3 รุ่นเลยนะครับรุ่นแรกที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้ก็คือรุ่น X802 ครับผมเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งทำรีวิวออกไปเลยนะครับนั่นก็คือรุ่นนี้เลยนะครับผมเป็นคีย์บอร์ดที่บอกเลยว่าสวยงามมากๆในเรื่องของการจับคู่สีแล้วก็สีสันต่างๆที่มีมาให้นะครับโดยรูปแบบของคีย์บอร์ดรุ่นนี้เป็นแบบ Mechanical ที่ไม่ใช่แบบ 100% หรือว่าไซส์ปกตินะครับผมรุ่นนี้จะเป็นขนาดที่เล็กกว่าปกตินิดหน่อยแต่ว่ายังมีตัวเลขมาให้ใช้งานนะผมนี่ถือว่าเป็นข้อดีของมันเลยนะผมนอกจากสีจะสวยงามแล้วก็ขนาดยังกระทัดรัดลงอีกด้วยนะครับฟังก์ชันพื้นฐานอื่นๆก็จะเป็นในเรื่องของไฟนะก็จะเป็นแบบ mini RGB นะผมส่วนสวิตช์ที่มีให้เลือกก็จะเป็น Blue กับ Red Switch นะครับแล้วก็เรื่องของการเชื่อมต่อนะผมจะเป็นแบบใช้สายแต่ว่าสามารถเปลี่ยนสายใช้งานได้นะครับผมซึ่งสีคีย์บอร์ดที่มีให้เลือกของรุ่นนี้จะมีทั้งหมด 3 สีด้วยกันเลยนะผมซึ่งสีที่ผมหยิบมาโชว์ในกล้องวันนี้จะเป็นสีขาวดำนะครับตัดด้วยสีเหลืองซึ่งจับคู่สีออกมาได้น่าใช้งานมากๆนะโดยสีขาวของมันเนี่ยจะเป็นสีที่แบบว่าไม่ได้ขาวมากจะเป็นแบบ off white off white หน่อยนะครับส่วนสีต่อมาก็จะเป็นสีแดงนะครับผมเป็นสีแดงที่ตัดกับสีขาวแล้วก็สีน้ำเงินนะครับผมให้ feel แบบว่าเห็นครั้งแรกคือนึกถึงตัว character แบบมาริโอเลยนะครับและสีสุดท้ายคือสีเทานะครับผมเป็นสีเทาที่ตัดด้วยสีขาวแล้วก็สีเหลืองมันจะมีความแบบว่า retro retro แบบที่เห็นแล้วมันนึกถึงความเก่าๆนะครับผมแต่ว่าตัวคีย์บอร์ดไม่เก่านะ <laughs> เป็นรุ่นใหม่นะครับซึ่งทั้ง 3 สีนะผมก็จะมีสไตล์ที่แตกต่างกันมากๆถ้าใครชอบแบบไหนนะผมก็จับจองกันได้เลยสำหรับรุ่น X802 นะครับรุ่นต่อมาคือ NUBWO X62 นะครับผมเป็นคีย์บอร์ด Mechanical ที่ขนาด 100% แบบดั้งเดิมดั้งเดิมเลยก็คือมี104ปุ่มให้ใช้งานนะผมนี่ตัวยาวๆ body ยาวๆแบบนี้เลย ฟังก์ชันครับคล้ายกันเลยฮะกับรุ่น X802 ก่อนหน้าก็คือไฟ mini RGB นะครับผมสวิตช์ที่มีให้เลือกก็จะมี Blue กับ Red ครับผมเป็นแบบ basic แล้วก็เรื่องของการเชื่อมต่อสามารถเชื่อมต่อด้วยสาย Type C นะถอดเปลี่ยนได้นะครับจุดเด่นของคีย์บอร์ดรุ่นนี้อย่างที่บอกครับสำหรับคลิปนี้เนาะก็เป็นในเรื่องของสี two-tone เนาะ keycap เขาทำออกมาด้วยความสวยงามมากๆเลยนะฮะซึ่งรุ่นนี้มีให้เลือกทั้งหมด 5 สีเลยนะผมเยอะนะเอาจริงเยอะมากๆนะแต่ว่าสีที่เป็นแบบ two-tone เนี่ยจะมีทั้งหมด 3 สีด้วยกันนะครับส่วนที่เป็นสีล้วนก็จะมี 2 สีก็คือสีขาวกับสีดำนะซึ่งใครสนใจก็สามารถไปจับจองกันได้นะครับในส่วนของสี two-tone ที่ผมเอามาโชว์วันนี้จะเป็นสีม่วงขาวนะอันนี้ก็จะเป็นแบบว่า feel NUBWO เลยนะผมคือมันมีความสวยงามมากๆนะถ้าเห็นตัวจริงคือรุ่นนี้ไม่จำเป็นต้องเปิดไฟก็สวยงามมากๆนะเพราะว่า keycap ของเขาที่ให้มานะผมจะเป็นสีม่วงที่แบบว่าเป็นม่วงที่แบบว่าไม่ได้ม่วงจ๋าจนเกินไปนะมันจะเป็นม่วงที่มีความแบบ อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน เอาเป็นว่ามันสวยงามแล้วกันนะ คือมันไม่ได้ม่วงแบบม่วงเข้มจนมันทึบเกินไป อีก 2 สีที่เหลือก็จะเป็นสีขาวดำนะครับผมก็มีความตัดกันแบบ basic basic มากๆนะฮะ อันนี้ก็จะมีความสวยงามแบบว่าเรียบๆหรูๆมินิมอลนะครับ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นสีแดงขาวนะครับผมจะมีความแบบว่าร้อนแรงร้อนแรงนะครับผมแต่ก็มีความละเมียดละไมจากสีขาวเข้ามาแซมนิดหน่อย ซึ่ง body ของตัวเคสของมันทั้ง 3 สีนี้นะฮะก็จะเป็นแบบสีดำหมดเลยนะผมจะต่างจากรุ่น X802 เมื่อกี้ที่มันจะมี body case ตรง top case มันเปลี่ยนสีไปตามตัว keycap นะครับผมและต่อมาคือรุ่นสุดท้ายขวัญใจมหาชนครับ NUBWO X33 รอบนี้เป็นแบบ CIY Edition ซึ่งมันก็ออกมาได้สักพักหนึ่งแล้ว ซึ่งจุดเด่นของ X33 CIY Edition รุ่นนี้ที่มันทำได้ดีกว่าเพื่อนมากๆเลยคือเรื่องของการเปลี่ยนสวิตช์ครับ เพราะว่าจากทั้ง 3 รุ่นนะครับผมนี่เป็นรุ่นเดียวที่สามารถเปลี่ยนสวิตช์ได้นะครับผมโดยจะเป็นสวิตช์แบบขา 3 pin นั่นเองนะครับ แล้วก็สวิตช์ที่ให้เริ่มต้นมาจะมี Red กับ Blue นะครับผมเป็นแบบสไตล์ basic นะผมแล้วเรื่องการเชื่อมต่อก็จะเป็นแบบการใช้สาย Type C สามารถเปลี่ยนสายใช้งานได้ปกติเลยนะครับซึ่งหน้าตาของมันเห็นเผินๆแบบนี้เนี่ยก็จะมีความคล้ายกับ X62 เอามากๆนะแทบจะเหมือนกันเลย แต่ว่าต่างกันที่คู่สีเฉยๆครับผม รอบนี้นะผม CIY Edition เขาจะมีมาให้แค่ 3 สีเท่านั้นนะครับสำหรับรุ่น X33 ซึ่งก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาเป็นแบบ CIY Edition เนี่ยเขามีหลายคู่สีมากๆ แต่ว่าปัจจุบันนี้เหลือแค่ 3 คู่สีเท่านั้นนะครับ ซึ่งสำหรับสีที่ผมมาโชว์ในวันนี้ก็จะเป็นสี Red Wine นะครับผมซึ่งมีชื่อสีเท่มากๆนะฮะ โดยสี keycap ของเขาก็จะเป็นสีแดงเลือดหมูนะครับผมตัดกับสีดำที่มันเป็นแบบดำออกตุ่นๆเทาๆหน่อยนะ ไม่ถึงกับดำมากนะครับ แล้วก็ body ก็จะเป็นสีดำนะผมสีสันสวยงามมากๆนะ รูปแบบไฟก็จะเป็นแบบ mini RGB แต่เป็น mini RGB ที่เป็นแถวแนวตั้งนะครับสำหรับรุ่น X33 CIY Edition ส่วนอีก 2 สีที่เหลือนะครับผมก็จะมีสีของ Lavender นะครับผมอันนี้จะเป็นสีโทนสว่างที่เป็นการจับคู่สีม่วงที่เป็นม่วงแบบม่วงโทนสว่างแบบลาเวนเดอร์เลยนะผมก็ถือว่าเป็นสีที่พอมาจับคู่กันก็มีความสวยงามมากๆนะครับผมน่ารักน่าใช้มากๆนะสำหรับรุ่นนี้นะครับและสีสุดท้ายคือสีเหลืองนั่นเองนะครับผมก็รุ่นนี้จะไม่ได้มีชื่อเท่ๆเหมือนเพื่อน <laughs> เป็นการจับคู่กับสีม่วงนะครับผมซึ่งจะเป็นม่วงที่ต่างจากม่วงโทนลาเวนเดอร์เมื่อกี้นะจะเป็นม่วงแบบม่วงเข้มๆนะฮะส่วนสีเหลืองก็เหลืองเหลืองนะครับผมสีที่มันเป็นแบบเหลืองจ๋าม่วงจ๋ามาผสมรวมกัน นะฮะก็ เท่ใช้ได้เลย ซึ่งสีม่วงที่ใช้ก็จะเป็นสีม่วงเข้มแบบเปลือกมังคุดเลยนะผมเป็นสียอดนิยมที่หลายคนนิยมซื้อไปใช้นะสำหรับรุ่น X33 รุ่นนี้นะครับและนี่ก็คือทั้งหมดของคีย์บอร์ดสี two-tone จาก NUBWO ครับผมมีทั้งหมด 3 รุ่นให้เลือกใช้เลยนะนี่แล้วแต่เพื่อนๆเลยว่าชอบแบบไหนนะผมรุ่นแรกจะเป็น X802 นะผมถ้าใครชอบคีย์บอร์ดแบบว่าสีสไตล์ผสมผสานทางสีสันเนี่ยหลากหลายเนี่ยเขาบอกเลยว่า X802 ถือว่าตอบโจทย์มากๆและเรื่องของการใช้งานครับเป็นคีย์บอร์ดแบบไม่ใช่ full size เนาะแต่ว่ายังมีตัวเลขมาใช้งานนะผมก็สะดวกสบายเอามากๆส่วน X62 แล้วก็ X33 นะผมจะเป็นคีย์บอร์ดแบบ full size 100% เลยนะผมมีความยาวนะฮะแล้วก็มีตัวเลขใช้งานแบบปกติเลยมีครบทุกปุ่มเลยนะครับใครที่กำลังตามหาคีย์บอร์ดสีสันสวยๆนะครับผม keycap สวยมาตั้งแต่แรกเลยเนี่ยทั้ง 3 รุ่นตอบโจทย์หมดเลยนะครับซึ่งหากใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้ตามช่องทางออนไลน์ของเราเลยนะผมไม่ว่าจะเป็นทางร้านค้าที่เราแปะลิงก์ข้างล่างนะผมหรือจะเป็นทางแฟนเพจของเรานะครับก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็จะมีประมาณนี้นะเท่านี้นะครับถ้าหากใครสนใจดูรีวิวตัวเต็มสามารถ search ชื่อรุ่นแล้วก็สามารถดูรีวิวตัวเต็มได้เลยนะผมมีทำไว้หมดแล้วทั้ง 3 รุ่นเลยสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปรีวิวอะไรหรือว่าเป็นคอนเทนต์อะไรนะครับผมขอบคุณทุกคนมากๆที่ตามรับชม เจอกันครับ สวัสดีครับ